สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ iDevice Repair BKK อีกแล้วนะคะ คือตัวเนี้ยจูเห็นแล้วค่อนข้างตื่นเต้น เลยอยากมาทำคลิปให้ทุกคนดูเลย อันนี้จะเป็นตัว Instinct นะคะ Instinct ธรรมดาเลยไม่ใช่ Instinct Solar นี่เห็นไหม อาการนะ ก็คือลูกค้าแจ้งว่าปุ่มมันกดไม่ได้ โอ้ มันเขียวซะอย่างนี้เลยลูกค้า ไป เดี๋ยวเราไปลองซ่อมกันดู
เคสนี้นะคะ โชคดีมากๆเลยที่ทำการเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนสวิตช์อย่างเดียวก็หายนะคะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ปุ่มเป็นสนิมแบบนั้นนะคะ ก็เพราะว่าลูกค้าเอาไปวิ่งตากฝนมานะ แล้วก็น้ำเข้าค่ะ เข้าผ่านทางปุ่ม ก็เลยทำให้สวิตช์เสียเขียวแบบนั้นเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะสำหรับตัว Garmin Instinct นะคะ ตัวที่ปุ่มกดกดไม่ได้นะอันนี้ปุ่ม run กดได้แล้ว ปุ่ม run ที่เสียนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนสวิตช์ไปตอนนี้สามารถกดได้แล้ว ปุ่มล่างก็กดไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็กลับมากดได้แล้วนะ ตัวนี้ทำไป 2 อย่างนะคะ ก็คือจะมีเป็นการเปลี่ยนสวิตช์ปุ่ม run นะคะ แล้วก็มีการล้างแบบ Deep Cleaning ยกทั้งเครื่องเลย หมดไป 3 ชั่วโมงค่ะเรือนนี้ เสร็จเรียบร้อยพร้อมกลับบ้านค่ะ
หากนาฬิกาของคุณลูกค้ามีอาการแบบดังภาพนะคะ สนใจอยากซ่อมก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ตัวปุ่มสวิตช์มีอะไหล่รองรับครบทุกรุ่นเลยนะคะ ส่วนอะไหล่อื่นๆ part ต่างๆ ก็มีอะไหล่รองรับเช่นกันนะคะ พร้อมเปลี่ยนพร้อมซ่อมให้คุณลูกค้าทุกท่าน ทุกรุ่นทุกแบบทุกอาการ หากสนใจสามารถสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ